สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมงานแข่งของ leonez MD Tournament นะครับว่ามี deck ไหนนะครับผมที่ใช้ในงานแข่งบ้างนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผมน้องต้นๆนะครับผมเจ้าของช่อง leonez นะครับที่สรุปนะครับผม pie chart นะครับมาให้เราได้ดูกันแบบเข้าใจอย่างง่ายนะครับผมโดยเรามาเริ่มกันเลยครับว่ามี deck ไหนที่ใช้งานกันบ้างนะครับ ก็จะมีอันดับแรกนะครับมี Branded นะครับผม ขอบอกเลยว่า Branded ในวันแรกเนี่ยนะครับผมเยอะมากนะครับผม งานแข่งของน้องต้นๆเนี่ยนะครับจะมีความพิเศษอยู่หนึ่งอย่างนั่นก็คือจะเป็นงานแข่ง top 16 นะครับผมหาคนเข้าไปเล่น Day 2 นะครับ 16 คนนะครับ ซึ่งในงานแข่งของวันที่2เนี่ยนะครับสามารถเปลี่ยน deck ได้ด้วย นี่เป็นข้อดีของงานแข่งน้องเลย เพราะว่าเราจะสามารถนะครับ เปลี่ยน deck นะครับทำให้อีกฝ่ายเนี่ยนะครับผมไม่สามารถจับทางเราได้นั่นเองนะครับผมซึ่งใน day แรกเนี่ย Branded 15%เนี่ยถือว่าเยอะมากนะครับเป็นการผสม Branded กับ Bystial นะครับ อันดับถัดมาก็คือ Spright Melffy นะครับมี 15%ก็คือพอๆกันเลย นะครับถัดมาก็เป็น Dragon Link 15%นะครับ Dragon Link เยอะมากนะครับคือจากที่ดูนะครับผมจากงานแข่งรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยนะครับ Tearlaments ก็เยอะเหมือนกัน ฉะนั้นนะครับ ลองดูสัดส่วนก่อนนะครับ Branded ผสมกับไอตัว Bystial เนี่ยนะครับผม15%แล้วยังมี Dragon Link อีก 15%คือบอกเลยว่า tier ที่มี Tearlaments แค่ 8%เนี่ยไม่ได้เกิดเลยนะครับ ไม่ติด top เลยนะครับ เนื่องจากว่าโดนไอ้พวกเนี้ยนะครับผมกบนะครับ ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เพราะว่าTearlaments นี่แพ้นะครับผมแพ้ทางพวกนี้อย่างหนักนะครับ ต่อมาก็ Floowandereeze 8%นะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมอาดามันนะครับผม deck โคหินก็ 8%ไตบิเกตสไปก็ 8%แล้วก็แรง1โทโบนะครับ8%กับไลเบลิน 8% สไปบิเชียล 8%นะครับ ผมคิดว่าพัทเนี่ยน่าจะเป็นคนเล่นนะครับ คนเดียวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าพัทเนี่ยเอาสไปบิเต็ดไปเล่นในDay 2 นะครับผม ก็นี่ก็จะเป็นสัดส่วนคร่าวๆนะครับ ที่รวมองค์ประกอบจาก2วันเอาไว้ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับผมชอบ deck ไหนนะครับ หรือว่าเล่น deck ไหนอยู่เนี่ยนะครับดูได้เลยนะครับ มีคนนำไปเล่นแล้วติด top แล้วก็นำไปเล่นเยอะมากนะครับผมก็จะมีแค่ 3 deck นะครับ ก็จะเป็นแบบ Branded Spright Melffy แล้วก็ Dragon Link นะครับผม นี่ก็จะเป็นในส่วนของตัว leonez MD Tournament ในครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนถัดไปกันนะครับ เอาละครับ ผมขอประกาศแจ้งเตือนนะครับ เนื่องจากงานแข่งของน้องต้นๆเนี่ยสำหรับคนที่ยังแข่งไม่สะใจนะครับผมตรงเนี้ยนะครับทางเพจ Little D นะครับผมได้จัดแข่ง D ครับ Challenger นะครับผมโดยแข่ง Yu-Gi-Oh นะครับผมแบบBest of Three นะครับหรือแข่งแบบ 2 ใน 3 นะครับ เล่นแบบเดิมเลยนะครับผมคล้ายๆกับงานของน้องต้นๆนะครับผมสำหรับคนที่สนใจลงทะเบียนนะครับ ผมได้ทิ้งรายละเอียดเอาไว้ที่ตัว description แล้วนะครับ สามารถกดจอยเข้าไปใน Discord ได้เลยนะครับ มีข้อมูลนะครับผมแล้วก็ เนื้อหานะครับที่ให้เราเนี่ยไปดูแล้วก็กฎระเบียบต่างๆเนี่ยนะครับวันแข่งนะครับรู้สึกจะเป็นวันที่ 29 และ 30 นะครับน่าจะเป็นรูปแบบ cut off หรือเหมือนกันหรือเปล่านะครับลองเข้าไปดูได้นะครับผมได้ลงรายละเอียดเอาไว้ให้หมดแล้วนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมเข้าไปแข่งนะครับงานแข่งของเพจ Little D เยอะๆเพราะว่างานนี้แข่งฟรีแถมยังมีตัวเงินนะครับผมเงินรางวัลรวมก่อน 1,000 บาทนะครับโดยประมาณนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ผมไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยนะครับผมเข้าไปแข่งงานแข่ง Yu-Gi-Oh! ดีๆนะครับแบบนี้เยอะๆนะครับคนแข่งเขาจะได้มีกำลังใจในการทำนะครับผมแล้วก็จะได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับผม โอเคนะครับช่วงโฆษณาผ่านไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Deck List อันดับที่ 1 กันครับ มาดูในส่วนของ Deck List นะครับอันดับ 1 กันบ้างนะครับโดยอันดับ 1 เนี่ยจะเป็น Spy Melffy ของ Stain X นะครับผมน้องชายสุดที่รักของเรานั่นเองนะครับ ตัว Deck เนี่ยนะครับผม core หลักเนี่ยจัดแค่ 42 ใบนะครับผม มีการใส่การ์ดแก้นะครับผมมาก็จะมีได้แก่ Every Matches นะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวTriple Tactic Talent เข้ามาด้วยนะครับผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า Stain X เนี่ยได้สู้กับเราใน day แรกด้วยนะครับผมซึ่งเขาใช้ deck Labyrinth นะครับในวันแรกนะครับแล้วก็ ใครอยากดูว่าผมมี react ยังไง <laughs> วันนั้นค่อนข้างสนุกมากนะครับสามารถกดเข้าไปดูที่หลังคลิปเนี่ยจะมีอยู่นะครับผมเป็นตอนที่ผมไลฟ์แข่งนะครับในงาน leonez MD นะครับผม โอเคมาต่อกันในส่วนของข้อมูล Deck List นะครับ ก็จะมีการใส่นะครับ Listed มาเพิ่มด้วย 2 ใบนะครับเพื่อเอาไว้ฆ่านะครับพวก deck นะครับผมอย่างพวก Branded ก็ใช้ได้ Tearlament ก็ใช้ได้นะครับหรือ Spright ด้วยกันเองเวลาที่เขาจะกดชุบชีวิตนะครับผมพวกธาตุมืดเนี่ยเราก็สามารถใช้ใบนี้ได้เหมือนกันนะครับฉะนั้นการใส่มา 2 ใบเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับหนึ่งเลยก็คือ Beasted Magnamhut นะครับผมตัว UR นะครับมังกรที่โดน limit 1เนี่ยนะครับสามารถ add มังกรนะครับจากสุสานนะครับหรือ deck ขึ้นมือก็ได้นะครับฉะนั้นนะครับมันต่อให้ตัว Druid Worm ที่เป็นใบข้างๆกัน SR เนี่ยนะครับอยู่ในหลุมตอนเอฟเฟกก็สามารถหยิบ Druid Worm ขึ้นมาใช้ใหม่ได้นั่นเองนะครับพร้อมกันนั้นก็คือเรายังสามารถตัดเกมในสุสานนะครับไม่ให้ฝ่ายเพิ่มทรัพยากรหรือการต่อบอร์ด combo ของตัว Tearlament ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัว Infinite Impermanence ก็ใส่มา 3 ใบนะครับผมเอาไว้ negate นะครับพวกช็อตต่างๆสำคัญโดยเหตุผลที่เขานะครับใช้เป็น main นะครับผม ก็จะสามารถ negate การ์ดเก่งๆต่างๆได้นะครับโดยเขาเลือกใช้ ตัวDark Ruler No More เป็น side deck แทนนะครับหนึ่งเลยก็คือเหตุผลของ deck ตัว Spright เนี่ยนะครับต้องการ OTK นะครับมีการใส่การ์ดที่สามารถฆ่าใน turn เดียวได้นั่นก็คือ Spright ตัว Bird นะครับ Gamma Bird นะครับที่เป็นเวทระดับ normal ที่จะสามารถเพิ่มพลังนะครับ link rank 2รวมเลเวล2เนี่ยนะครับบวกพลัง 1,400นะครับทั้ง Attack และ Defense เลยทำให้ตัวเลเวล2ตัวเล็กๆเนี่ยเป็นพลังโจมตี 2,500 บวก หรือราวๆ 2,000 บวกได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ตัว deck เนี่ยสามารถสแปมมอนได้เยอะมากนะครับ เลยสามารถเรียกพวกลงมาแล้วก็ตีโดยการใช้ one card combo เพียงเท่านั้นก็สามารถ OTK ได้ง่ายแล้วนะครับ แล้วก็ตัว deck เนี่ยยังมีการใส่ combo คู่กับกบเหลืองมาด้วยทำให้ตัว deck เนี่ยสามารถ spam board ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรวมเนี่ยมี one card combo เยอะนะครับ อย่างสุสานคนโง่เองก็จะสามารถถมตัว Nimble Angler นะครับเพื่อสเปรย์พวก Nimble Beaver มานะครับ ส่วน board engine เล็กๆ น้อยๆ ที่ผสมเมลฟี่มานั้นทำให้เราสามารถตั้ง combo synchro ใน turn อีกฝ่ายนะครับ นอก turn อีกฝ่ายได้นะครับผม โดยจะมี 2 ตัวให้เลือกนะครับ นั่นก็คือตัวแรกนะครับ ก็คือเฮอร์เราตัว synchro ตัวแรกในเอ็กต้านะครับที่เป็น SR สามารถตั้ง board floodgate ได้โดย monster ที่จะต้องตกจากตัว deck เนี่ยนะครับผมหรือสนามเนี่ยจะต้องไปนอกเกมแทนนะครับ ตัวนี้ทำให้ บาง deck อย่างเทเลเมนต์เนี่ยที่จะส่งการ์ดจาก deck สุสานเนี่ยออกนอกเกมเนี่ยไม่สามารถสู้ต่อได้เลยนะครับหรืออีกตัวหนึ่งถ้าหากว่าไม่ได้เจอกับ deck ที่ต้องเล่นสุสานก็สามารถเลือกเป็นไอตัวเมลฟี่ synchro ได้นะครับมีเอฟเฟกในการเด้งมอนอีกฝ่ายขึ้นมือนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นพวกหลักๆนะครับผมก็จะเป็นพวก ตัว Spy L หรืออย่างอื่นนะครับที่ใช้มาแก้เกมนะครับแล้วก็จะมีบอส monster อย่าง Our Max ที่ฆ่าโคตรยากนะครับแล้วก็ Crossword ในการตั้งนอก turn นะครับโดยจะตั้งคู่กับ ตัว IP Masquerena นะครับแล้วก็รวบ monster อีกฝ่ายขึ้นเป็นตัว Underworld Goddess หรือ Saros Elite นะครับ ต่อมาก็จะมีการใส่ตัวDoor Lock Bird นะครับอันเนี้ยใช้ได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น deck Spright ด้วยกันเองนะครับ Branded ก็โดนนิดหน่อยแต่ว่า Branded นี่แทบจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบนะครับ โดนน้อยนะครับ แต่ที่คิดว่ามีผลกระทบมากสุดหนึ่งก็คือ deck ฟูวันเดอริสที่ผมเล่นนะครับสองก็คือ Spright นะครับ มีโอกาสโดนอยู่นะครับ เวลาที่แบบอีกฝ่ายโดดบูหรือโดดเจ็ตมาก่อนเนี่ย เรากด Door Lock Bird เลยนะครับ แล้วอีกฝ่ายก็จะไม่ได้ add นะครับการ์ดจาก deck ขึ้นมือใด ๆ อีกนะครับ ปกติอะ Spright มันจะ search 2ครั้งนะครับหนึ่งก็คือโดดบูมา search มอนนะครับ แล้วก็ปกติเขาจะ search เจ็ตขึ้นมา แล้วก็โดดเจ็ตไป search เวทหรือกับดักใช่ไหมครับ คราวนี้ถ้าเขาโดดอย่างใดอย่างหนึ่งจากที่ผมกล่าวมาเนี่ยนะครับ แล้วโดน Door Lock Bird ไป เขาอาจจะต้องเปลี่ยนแผนไปเล่นแบบอื่นแทนนะครับ แต่ถามว่า deck Spright เนี่ยโดน Door Lock Bird แล้วเจ็บขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้น นอกจากนี้ยังมีอีก deck หนึ่งที่โดนเจ็บแล้วก็คือ deck ตัวมังกรนะครับผมตัวมังกร Dragon Link ที่เล่นกัน 15%อันนี้โดนแล้วตายเลยครับผมโดนแล้วแบบเล่นเล่นต่อไม่ได้ ส่วนมากบอร์ดที่โดนแล้วจะโดน ตั้งเป็นไข่นะครับหรือ Hieratic แล้วก็ไม่สามารถต่อ combo ได้อีกแล้วนั่นเองนะครับ โดยผมคิดว่า Stand X เนี่ยน่าจะดูจาก pie chart หรือ day แรกนะครับผมดูแล้วนะครับอาจจะนั่งสังเกตการณ์ว่า deck ไหน ใครเข้ารอบบ้าง คนที่เล่นมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเขาก็ได้เลือกหยิบการ์ด side ที่ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเอามาเล่นใน Day 2 นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยอดเยี่ยมครับผม ต่อมาใน side deck ก็ยังมีการ์ดน่าสนใจอีกใบหนึ่งก็คือ Dimension Shifter นะครับ ที่ทุก deck ใน Yu-Gi-Oh เนี่ยนะครับสามารถรับมือได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นบาง deck อย่างพวกไม่ได้สุสานนะครับ อย่างพวกฟูวันเดลิสนะครับ แต่ก็น้อยครับ พูดเลยว่าน้อยมากนะครับผม แล้วก็ตัว D Shifter เนี่ยนะครับผมสามารถเอาไว้ใส่สู้กับ deck ที่แบบติด top ได้นะครับ ที่ผมเห็นแรงๆก็คือ deck อดามันหินผานะครับผมโดนแล้วเจ็บเลยนะครับผม แล้วก็อาจจะเป็นเทเลเมนต์นะครับนั่นแหละนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีการใส่บิสเซตอีกใบหนึ่งที่อยู่ในตัว side deck นะครับผมตัวนี้ก็เอาเป็นอีกตัวที่เอาไว้ช่วยเพิ่มนะครับผม hand trap เวลาเจอกับเทเลเมนต์ถ้าเขาเจอเนี่ยเขาก็อาจจะใส่ hand trap ตรงนี้เพิ่มได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการใส่ Cosmic Cyclone มา 2 ใบนะครับผม แล้วก็มีตัว Red Reboot 2 แล้วก็มี Red Lotus กับตัวพระเจ้านะครับใส่มาแค่ 1 ใบ เนื่องจากพระเจ้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะครับ ก็เลยใส่มาแค่ 1 ใบ ส่วนมากอาจจะเป็นการใส่ Red Lotus นะครับ เพื่อดูมืออีกฝ่ายแล้วก็ตัด combo นะครับ หรือทำให้อีกฝ่ายเล่นต่อไม่ได้ พร้อมกับ turn ถัดมานะครับ pass มาที่ turn เราเนี่ยเราก็ OTK ได้ ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับผู้เล่น Stain X นะครับที่เป็นผู้เล่น Spright นะครับผมที่เก่งกาจนะครับเป็นคนที่ผม respect เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเขาเล่น Spright ผมคิดว่าเขาอะไม่แพ้ใครเลยนะครับ ในเรื่องของ เชิงชั้นเชิงอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู decklist อันดับที่ 2 กันบ้างนะครับ ก็เป็น Spright เหมือนกันนะครับผม แต่ความ แตกต่างนะครับ เมื่อกี้จะเป็น 42 ใบ แต่คนนี้จะเล่น 4 40 ใบนะครับ decklist เนี่ย นับว่าคล้ายคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ว่า ผู้เล่น Spright คนนี้ครับเขาไม่ได้ใช้ Evenly Matched เข้ามาเลยนะครับผม ก็ ผมไม่ได้ไปดูแข่งของคนนี้เลยนะครับ ก็ อาจจะมีในส่วนของข้อมูลนะครับที่รีวิวเนี่ยผมบอกเลยว่ามันคล้ายคลึงกับของStain X นะครับผมในส่วนของแนวทางการเล่นอ่ะเหมือนกันเลยนะครับผมใช้ pool card ใช้แนวทางที่มัน logic คล้ายๆกันครับผมแต่คนนี้จะใส่ ตัว Bystial มามากกว่า State X นิดหน่อยครับผม ซึ่งส่วนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันไปทำให้การต่อ combo ยากไหม แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้า Bystial ขึ้น <laughs> แล้วไม่ได้เล่น Bystial อ่ะมันเป็นอะไรที่แย่ครับผม แต่ผมคิดว่าเขาคงได้ใช้อยู่นะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตัวสไปเนี่ยมันเป็นมอนมืดอยู่แล้วนะครับ ขอแค่มันมีมอนมืดในหลุมนะครับ เราก็สามารถโดดมันได้ แถมเป็นตัวที่ body ใหญ่มากนะครับ พาวใหญ่นะครับ โดดมาแล้วเคลียร์มอนที่อีกฝ่ายมีได้ง่ายนะครับ โดดตีง่ายๆเลยนะครับ โดดก็ง่าย ตีก็ง่าย เคลียร์บอร์ดง่าย นั่นคือข้อดีของ Bystial นะครับ แล้วก็ตัว side deck เนี่ยก็เลือกใส่เป็นการแก้เฉพาะทางเฉพาะทางไป เพราะว่าเขาเล่น Bystial เยอะครับ มาดูเลยก็คือมีตัว อีกานะครับ DD โค3 Veiler นะครับ2ใบ เพราะว่ามันเป็น cross ให้ตัวพวก Bystial โดดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็มีไลเกคิมีฮาปี้นะครับ แล้วก็มี Post of Overlay <laughs> ซึ่งอันเนี้ยผม สำหรับผมรู้สึกเฉยๆนะครับ แล้วก็อาจจะมองว่าไม่อยากแนะนำ ผู้เล่นที่แบบใส่ Post of Overlay ใน Deck Spice สักเท่าไหร่ เพราะว่าpercentage ในการเก็บนะครับสุสานเนี่ยนะครับ มันไม่ได้จำเป็นนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือตัวสไปเอลมันชุบมาได้นะครับผม และเราไม่จำเป็นต้องไปรีกองในส่วนนี้นะครับ แต่ logic ของผู้เล่นท่านนี้อาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่ผมยังเข้าไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้หวือหวากับการนี้สักเท่าไหร่ครับ แล้วก็การที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ Lightning Storm ครับผมใบนี้น่าสนใจครับ ใบนี้ดีด้วยนะครับ ผมมองว่าใบนี้เอาไว้เคลียร์นะครับบอร์ดได้ดีเลยทั้งยิงหน้าและยิงหลัง โดยมีเอฟเฟกต์นะครับที่สามารถทำลายการ์ดนะครับที่หงายหน้านะครับผมของอีกฝ่ายได้นะครับผม เป็นการ์ดที่หงายหน้าตั้งโจมตีนะครับ แล้วก็ มีการ์ดที่สามารถยิงหลังได้นะครับ เลือกได้หนึ่งได้ ข้อใดข้อหนึ่งนะครับ ถ้าทำลายมอนก็คือทำลายมอนที่หงายหน้าตั้งตี ถ้าหลังก็คือทำลายเวทกับดักทุกใบบนสนามอีกฝ่าย แต่มีเงื่อนไขก็คือเราจะไม่สามารถนะครับผม สั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้เลยครับ หากเรามีการ์ดที่หงายหน้านะก็คือต้องไม่มีการ์ดหงายหน้าบนสนามถึงจะสามารถใช้งานได้นะครับ ต่อมาก็เป็นตัว Super Polymerization นะครับ ใส่มา 2 ใบ อันเนี้ยผมไม่รู้จริงๆเลย เพราะ ผมยังไม่เห็น Monster Fusion เลยอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน <laughs> นะครับ อันไหน Monster Fusion ใน Extra Deck วะเนี่ย ไม่เจอนะครับ ไม่เจอมอนใน Extra Deck เลย ไม่รู้ว่าฟิวชั่นเป็นใครอ่ะ อันนี้ไม่ทราบข้อมูลเลยนะครับ อาจจะแบบ ใส่มาแบบ เพื่อจุดประสงค์บางจุดประสงค์บางอย่างที่ผมอาจจะยังไม่ทราบนะครับ หรืออาจจะมีวิธีใช้งานแบบอื่นหรือเปล่านะครับ เพราะแบบเอาจริงๆผมไม่เห็น Monster Fusion ผมเลยไม่รู้ว่า ตัวที่เขาจะเรียกมาเป็นตัวอะไรด้วย แล้วก็ แนวทางนะครับ ถ้าเห็น Monster Fusion อ่ะผมอาจจะรู้ไงว่าเป็นตัวไหน แต่ตอนนี้ผมไม่เห็นนะครับ เออ นั่นแหละ แล้วก็เวทหายอีกใบหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ไม่แนะนำเหมือนกันจำเอฟเฟกไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่นะครับผม น่าจะเป็นเก็บนอกเกมหรือเปล่านะจำไม่ได้ไอเวทเนี่ยนะครับ หายอีกใบหนึ่ง แล้วก็ Called by the Grave ใบนี้ดีมากนะครับผม เดี๋ยวนะ อันนี้แปลกๆ อันนี้แปลกๆนะครับ Called by มันใส่ได้สองใบทำไมถึงใส่ในอันนี้อีกใบหนึ่งได้นะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาส่ง list มาผิดอันหรือเปล่านะครับโซเลมอีกใบหนึ่ง นะครับ เอ้ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันอะเพราะว่า หรือไอ Called by เนี่ยคือตัวฟิวชั่นวะเนี่ย นะครับหรือเขาอาจจะใส่ตัวฟิวชั่นหนึ่งใบเป็น side deck หรือเปล่านะครับ เพราะว่า คอบายมันเกินมาใบหนึ่งไง ต้องมีเว้ย ต้องมีตัวฟิวชั่นใน side deck ใบหนึ่งแน่ๆเลย ผมคิดว่านะอันนี้เป็นการคาดเดานะ เพราะว่าคอบายมันอยู่ใน main สองใบไง แต่ว่ามันจะต้องอยู่ใน side ไม่ได้เว้ย <laughs> เพราะว่ามันไปอยู่ใน main แล้วมันอยู่ side ไม่ได้แน่ๆนะครับ ใช่ มันต้องอยู่ใน side deck เอ้ย มันต้องอยู่อย่างน้อยอย่างใดอย่างหนึ่งอะแต่มันอยู่ใน main สองแล้วอะเออ มันไม่น่าจะอยู่ใน side เนี่ย ผมคิดว่าน่าเป็นตัวฟิวชั่นแหละนะครับ แต่เขาคงส่งผิดนะครับ คิดในแง่ดี เพราะว่าเขาคงส่งผิดแหละ คนส่งผิดพลาดกันได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นะครับผม และแต่ต่อ เพราะว่ายังไงอ่ะ มันไม่มีทางที่เขาจะไป Called by ใน deck สามใบได้อยู่แล้วเว้ย เพราะว่านี่มันเป็นเกม Master Duel มันไม่เหมือนโลกจริงที่แบบเออคนอาจจะเผลอเลยลืมใส่นะครับ เขาคงไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบใส่มาหรอกนะครับผมคิดว่าเขาคงพลาด แต่ว่าโอเคเอาละจบการรีวิวของคนที่ 2 ไว้เพียงเท่านี้ครับ รูปแบบไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ side deck น่าสนใจเนี่ยนะครับ ผมให้เป็น ตัว DD Crow และ Veiler เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเขาต้องการเอามาเล่นกับ Bystial ได้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั่นเองครับ ต่อมามาดูกับ ลำดับที่ 3 กับ Spright Tri-Brigade กันบ้างครับ Spright Tri-Brigade คนเนี้ยบอกเลยว่าแบบของจริงอ่ะ สุดจริง ผมพูดเลย แบบทำให้ผมประหลาดใจจริง ผมให้คะแนนครีเอทีฟไม่ดิไม่ครีเอทีฟเขาคงเล่นจริงจังแหละ ผมให้เต็ม9อ่ะ9เต็ม10อ่ะนะครับ ผมบอกเลยว่าแบบสุดจริงนะครับ คือแม่งแบบมันไม่ใช่ deck Spright ทั่วทั่วไปเว้ย ไม่ใช่ Spright Tri-Brigade ทั่วไป สิ่งที่เขาทำ end board คือไอตัว Add Ignister Link 5เว้ย แล้ว power แม่ง 5,000 ด้วย บอกเลยว่าโคตรสุดนะครับ คือแบบตั้งบอร์ดใน ใน day แรกที่ผมเห็นเขาอะนะครับเขาสู้กับ deck ตัว Beasted Bandit คือตั้งตัวนี้คือจบเลย Beasted Bandit ทำควยอะไรไม่ได้เลยแบบ พาวคือ Beasted Bandit ไม่สามารถแก้ได้ครับมันจะเหมือนความรู้สึกเหมือนผมเล่น f o r One Days นะครับ ซึ่งคนที่จะแก้ไอ Initiator นี้ได้ คือต้องเป็นคนเล่น deck Link อะที่แบบใส่ Salot เอเลสหรือ Underworld Goddess เอาไว้เว้ย มันทำให้ เราแก้บอร์ดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วไอ deck ที่ฟิวชั่นได้อย่างเดียวอย่างพวกBranded เนี่ยนะครับ พาวเยอะสุดๆ มันอยู่ราวๆ3,000 3,300อ่ะเออตัวคิเมล่าน่าจะพาวเยอะสุดแล้วมั้งนะครับ ฉะนั้น ผมเลยคิดว่า เออไอ Add Initiator ที่พาว5,000เนี่ยนะครับต่อยได้สบายอ่ะแล้วแบบ มีเอฟเฟกในการยิงมอนบนสนามด้วย แล้วก็ตีเรื่อยๆนะครับ คือ แก้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> นั่นแหละนะครับ คือถ้าใครเจออ่ะแล้วแบบโดนแบบเป่าฉุบทอยเหรียญนะเออพูดผิดมันไม่ได้เป่าฉุบ มันทอยเหรียญเว้ย แล้วถ้าเกิดมันทอยเหรียญแพ้แล้วโดนไอ้เหี้ยนี่ตั้งบอร์ดก่อนอะ ยังไงแม่งก็แพ้ไอ้เหี้ยทำอะไรไม่ได้ เพราะเอฟเฟกของมันคือ unaffect การ์ดเลยอะนะครับ ถ้าผมเป็นฟูวันเดอรี่ผมเจอผมก็แพ้นะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่หลักๆ engine ที่มันเล่นได้ดีอยู่ก็มีครับ ไม่ได้แบบขนาดนั้นนะครับ แต่มันคือผมอยากให้คนอื่นเข้าใจว่าเขาไม่ใช่Spright Tri-Brigade แบบปกติเว้ยเขาไม่ได้ทำ combo มาเพื่อที่จะ มีการตั้งบอร์ดเป็นพวกอะไรอ่ะ มี อาจจะไม่ได้มีแบบบอร์ดแบบกับดัก Tri-Brigade ดีโวที่แบบปกตินะครับ ที่ตาไป Tri-Brigade เขาทำกันนะครับ คือมันไม่มีเลยลองดูเลยนะครับ มันไม่มีเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ตั้ง IP อาจจะไม่ได้ตั้งแบบพวกตัวใน Extra Deck เยอะๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะแบบเลือกเป็น optional choice นะครับ ว่าจะแบบทำดีไหมหรือไม่ทำดี แต่เกมแรกให้คิดเถอะ มึงเจอแน่ๆ Add Initiator นะครับ แค่นั้นจบนะครับ ส่วนต่อมาก็จะมีการใส่ตัว main deck นะครับ อย่างตัวLock Bird เนี่ย อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ เจอมังกรเจอนกนะครับ นกมังกรแพ้หมดนะครับ เจอ Shifter เนี่ย อันนี้คือมึงก็แพ้เหมือนกันนะครับ หลายๆ deck แพ้นะครับ นั่นแหละ แต่คือ Shifter อ่ะใส่ได้ เพราะอะไรรู้ว่าเพราะแบบสุดท้ายแล้วบอร์ดจบของเขาอ่ะเขาตามทำ Initiator อยู่แล้วไง แล้วแบบเขาไม่ต้องการไปวนของในหลุมแล้วอ่ะคือเจอแล้วแบบมึงก็แพ้อยู่แล้วเว้ยไม่จำเป็นต้องไปเล่นหลุมอีกแล้วอ่ะเออนั่นแหละ แล้วมีสาย Bystial มา2ใบก็ช่วยเพิ่มครับ ช่วยเพิ่มมอนในการทำ Add Initiator ได้ แล้วก็มีตัวกลับใจนะครับ มีChange Heart นะครับ มี ตัว Super Polymerite นะครับ จับขั้วฟิวชั่นได้ แล้วก็อีกหนึ่งใบที่เด็ดนั่นก็คือ D Barrier D Barrier ครับผมสั่งให้อีกฝ่ายนะครับ ไม่สามารถ เลือกสั่งใช้งานนะครับ หรือสั่งอัญเชิญได้ครับเอฟเฟกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น fusion Synchro Pendulum Xyz หรือพิธีกรรมนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งพวกเนี้ยนะครับ ประกาศแล้วอีกฝ่ายห้ามอัญเชิญแล้ว มอนนะครับที่เป็นที่ประกาศในเอฟเฟกต์ไร้ผลด้วยนะครับ แล้วก็เล remove นะครับเพื่อที่จะไม่ให้พวก deck กับดักเกิดได้นะครับ และทำให้เราเนี่ยมีโอกาสสร้าง combo ในการ OTK อีกฝ่ายด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็น deck list อันดับที่ 4 นะครับผมกับ deck สุดยอดกับ Spike b e a s t e d นะครับที่ตอนนี้ยังไม่มีการ์ดนะครับผมที่แบบว่า full combo ใน OCG นะครับ ซึ่งคนเล่นก็จะเป็นพัดน้องชายผมเองนะครับ โดย ไอตัว deck เนี่ยนะครับมันมาจากอนาคตนะครับ ซึ่งมันจะเก่งมากๆ เมื่อมันมีการ์ดใบหนึ่งที่ชื่อ Apple Dragon นะครับ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มี แต่ว่าเดี๋ยวมันมีเนี่ยเก่งแน่นอนนะครับ พัดเนี่ยนะครับได้มีการนำไปผสมกับ Engine สุดเด็ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวNemesis Corridor หรือแก๊ง Nemesis นะครับไอตัว ด้านซ้ายแถวที่ 2 นะครับผมภาพแรกเลยไอตัวม้าไฟอ่ะเออแล้วก็มีไอ Nemesis Corridor นะครับที่มันอยู่ข้างๆ Cyber Gadget ด้วยครับ และยังมีพวกแก๊ง BF ด้วยเพื่อจะตั้ง BS Full Armor นะครับ และ Shinobi Necro นะครับใส่มา อย่างละ 3 เลยเพื่อให้มันสามารถเล่นได้นะครับ โดยพัดมองว่าอาจจะเจอ Tearlament เยอะไงนะครับใน Day 2 นะครับ แล้วมีโอกาสได้ใช้แล้วเราจะทำให้มีpercentage ในการชนะมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ โดยรูปแบบการเล่นของ deck เนี้ยนะครับ มันจะมีการเล่นโดยใช้ 2 การ์ด combo นะครับ ไม่เหมือนกับ Spright ที่แบบเป็น 3 deck ก่อนหน้านะครับ คือสอง deck แรกที่เป็นของ Stand X ที่ 1 กับที่ 2 อ่ะเออมันมี one card combo ง่ายๆ แน่ๆ แต่ deck Spright ของพัดเนี่ยบอกเลยว่ามันจะเป็น two card ครับ โดยพัดต้องใส่ monster level 2 มาเยอะมากขึ้นนะครับ เพื่อให้โดด Spright อย่างบูนะครับได้นะครับผม แต่อันเนี้ย ค่อนข้างแปลกใจพัดไม่ได้ใส่เจ็ตมาเลยนะครับ คงจะเอาบูนะครับมา search Red หรือแครอทนะครับ ตั้งบอร์ดแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ใส่พวกเจ็ตมาเพิ่มนะครับ ตรงเนี้ยก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหตุผลเหมือนกันนะครับ แต่คงจะมีเป็นความคิดเห็นส่วนตัว อันนี้ผมเดาไม่ได้จริงๆนะครับ มันน้อยน้อยคนมากๆที่จะไม่ใส่เจ็ตมานะครับ เพื่อที่จะเอามาเล่นนะครับ ก็ อาจจะเดาได้อย่างหนึ่งครับ ก็คือเจ็ตเนี่ยมันจะ search เวทหรือกับดักที่เก่งๆอ่ะปกติเขาจะ search starter กันนะครับ แล้ว starter เนี่ยมันจะสั่งใช้งานแล้วล็อกเลเวล2 link rank 2นั่นเองทำให้พัดเนี่ยจะอัญเชิญ monster synchro ระดับสูงไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นเหตุผลนี้ก็ได้ที่พัดไม่เลือกใส่เจตกับ starter เข้ามานั่นเองนะครับผม โดยหลักๆเนี่ย Engine Synchro นะครับมักจะเล่นแบบ6บวก2นะครับง่ายๆ โดยใช้ตัว b i s t e ที่เป็น 6 ดาวกับตัว Accel Synchron นะครับผมที่สามารถโดดจากมือโดยจ่าย life แค่ 200เอ้ยจ่าย life 700 โทษทีครับ จ่าย life 700 โดดมาแล้วก็ คราวนี้ไอตัวเนี้ยก็เป็นเลเวล2ด้วย สามารถให้พวกบูนะโดดได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ จากนั้นก็จะมีวิธีการเล่นง่ายๆ ก็คือเอา6บวก2เนี่ยนะครับผม synchro กันเป็น 8 ดาว ไม่ว่าจะเป็นตัวStardust Accel Synchron นะครับ หรือ ตัว Chaos Ruler เปิดหาพวกธาตุมืดซึ่งใน deck เนี่ยมีธาตุมืดและแสงเยอะมากนะครับ ก็ Chaos Ruler สามารถหยิบได้ทั้งมืดและแสงก็มีโอกาสเจอนะครับ พวก Spright หรือพวก Bystial ต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็น combo ที่หาได้ง่ายยิ่งขึ้น และพอมันถมหลุมเสร็จทำให้มันสามารถโดด Bystial ได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม และเนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่มีตัว Bystial Dispater นะครับ ก็พัดเลยเลือกเป็น Full Armor เล่นกับ BF แทน เพราะว่า BF เนี่ยเวลาเห็นพวกมืดอยู่บนสนามเนี่ยมันก็โดดแบบพิเศษนะครับ แล้วก็ทำเป็น Full Armor ซึ่ง Full Armor เนี่ยมันแก้ยากพอๆกับ Ignister นั่นแหละนะครับ ไอตัว Ignister นี่แม่งคือแบบไม่รับเอฟเฟกใช่ไหมไอ Full Armor แม่งก็ไม่รับเอฟเฟกการ์ดเหมือนกัน คือแม่งเก่งทั้งคู่นะครับ ฉะนั้น ไอ้ Full Armor เนี่ยนะครับ พอมันมี combo คู่กับ BF อะไอ BF ตัวที่อยู่ใน main deck อะมันสามารถ move แล้วก็ยิงการ์ดหงายได้ด้วยทำให้เรามี combo นะครับในการยิง 1 นอก turn อีกใบหนึ่ง แล้วก็พัดยังมีการใส่ Nemesis Protoss เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งพัดคิดว่าเออได้เล่นก็ได้เล่นไม่ได้เล่นก็ไม่ได้เล่น เพราะว่ามันไม่มีใบ search เหมือน combo อย่างพวกแบบ Turbo Engine นะครับที่เล่นกันสมัยก่อนก็จะผสมพวกซอโซนะครับตะไลอามา แล้วก็ลำ combo แบบนั้นนะแต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้เป็น deck แบบนั้น ฉะนั้นการได้เนเมซิสไอ้ขอไปครับการได้ไอตัวโปรตอสมาเนี่ยนะครับจะได้เล่นหรือไม่ได้เล่นเนี่ยพัดรู้แล้วว่าโอเคไม่เป็นไรนะครับ อาจจะเปิดเจอจากตัว Chaos Ruler ก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาละมาดูในส่วนของ side deck 15 ใบล่างกันบ้างครับ ก็จะมีการใส่ Engine นะครับ อย่างตัว เจ้า Psy-Framelord นะครับผม ตัว Psy-Framelord สามารถ negate ได้นะครับผม negate effect มอนแล้วก็โดดได้นะครับผมไอตัวนี้น่าจะเป็นโอเมก้านะครับ ก็คือสมมติเราอ่ะจะโดดบิตเต็ตตอนมอนว่างแล้วอีกฝ่ายปา Maxx C เนี่ยคือจบเลยนะครับ เจอไซเฟรมเนี่ยคือแตกแน่นอนนะครับ แล้วก็พันเลือกใช้ดิบิลุนะครับใน side deck แล้วก็ยังจะมีพวกการ์ดเด็ดๆ อย่าง Lightning Storm นะครับ การใส่ Lightning Storm เนี่ยกับ deck พวกเนี้ยเนี่ยคือพัดไม่ต้องการใช้เอเวนลี่เพราะว่า เราอ่ะจะหมดสิทธิ์ในการทำ combo OTK นะครับ ฉะนั้นการเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งมามันง่ายกว่าครับ โดยเราอ่ะเป็น deck ใส่สุดอยู่แล้วนะครับ คือ deck เนี้ยมันไม่ใช่ deck control หรือว่า midrange แบบ พวก deck อันดับ 1 อันดับ 2 ที่แบบจะเล่นเป็นกึ่ง control ก็ได้นะครับ คือสไปเมลฟี่ มันสามารถหยุดได้บางช่วง แต่ deck อย่างเงี้ยนะครับ ปกติมันตั้ง combo แบบ full board เลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าพัดก็ไม่ได้เลือกใส่ starter นะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอคือกะใส่เต็ม max อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการใส่ Red Reboot นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว กับดัก Branded Beast เล่นเป็นตัว side deck แทนนะครับ เพราะว่าถ้าเกมที่เป็นเกมไซส์อ่ะอาจจะกลัวในส่วนของ Dark Ruler No More หรืออย่างอื่นเนี่ยนะครับ ก็ใส่มาแก้ตรงนี้แทนได้นะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็น่าจะหมดแล้วนะครับอ้อมี cross out อย่างหนึ่งนะครับผมก็อันนี้อาจจะแบบเอามาใช้นะครับในกรณีที่ขอเริ่มก่อนในเกม side ครับ พัดคงกลัวแค่ตัว Maxx C นะครับ เพราะว่าถ้าเจอ Infinite Imperm หรือว่าเจอ Veiler เจออะไรพวกเนี้ยพัดคิดว่าสามารถฝ่าไปได้ครับ ฉะนั้นเนี่ย hand trap ที่น่ากลัวที่สุดสำหรับ deck combo นั่นก็คือ Maxx C เนี่ยนะครับ เราเจอแล้วเราจะแพ้ทำให้เราตั้งบอร์ดไม่ได้นะครับ ฉะนั้นเขาเลยเลือกใส่เป็นในส่วนของ side deck มาแทนนะครับ ก็ประมาณนี้จบกันไปแล้วสำหรับ deck list top 4นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับใครที่เล่น deck แนวนี้อยู่นะครับ หรือว่าเล่นคล้ายๆกันเนี้ยสามารถใช้นะครับข้อมูล resource ตรงเนี้ยนำไปพัฒนา deck ของตัวเพื่อนๆนะครับ เองได้เลยนะครับผม แล้วก็ขอบคุณนะครับ จากเพจ leonez นะครับ ช่องน้องชายที่ให้ข้อมูลส่วนนี้มาให้พี่ชายรีวิว แล้วก็ถ้าว่าใครชื่นชอบนะครับ การรีวิวการ์ดรีวิว deck combo แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe ไว้ให้เราด้วยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆ และอย่าลืมแชร์นะครับ ข้อมูลส่วนนี้จากผมนะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็อยากเอาไปลองฟังดูนะครับ แชร์ไว้นะครับ จะได้เปิดการมองเห็นให้กับช่องของเราด้วย ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ